สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่หกร้อยหกนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์ว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นะครับ ในตอนที่หกร้อยหกเนี่ยเป็นเรื่องของกรณีผิดสัญญาไม่มาแต่งงานหญิงฟ้องชายได้ไหมคะกรณีที่ฝ่ายชายเนี่ยผิดสัญญาไม่มาจดไม่มาแต่งงานนะครับไม่มาแต่งงานกับหญิงเนี่ยหญิงจะฟ้องชายได้ไหมเนื่องจากว่ามีแฟนคลับท่านหนึ่งเนี่ยได้มีการออกเงินค่าใช้จ่ายในการเตรียมงานแต่งไว้แล้วและปรากฏว่าผู้ชายเนี่ยเมื่อถึงเวลาเนี่ย บอกยกเลิก กับตัวผู้หญิงนะครับแล้วก็บอกว่าเราไปแต่งงานกันที่อื่นไหมนะครับเพราะว่าอาจจะอับอายผู้คนนะครับอาจจะคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องแต่ง นะครับหรืออาจจะเป็นเพราะพ่อแม่ของฝ่ายชายหรือพ่อแม่ของฝ่ายหญิงไม่อยากให้แต่งด้วยกันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันถ้ายังใช้ชีวิตร่วมกันนะครับเขาก็เลยมีการยกเลิกกระทันหันอย่างเงี้ยนะครับ กรณีเช่นนี้เนี่ยฝ่ายหญิงนะครับจะเรียกค่าเสียหายจากฝ่ายชายในการที่ได้ออกเงินในการค่าจัดงานแต่งหรือเตรียมพิธีที่จะแต่งงานกันได้หรือไม่ นะฮะได้หรือไม่ คำตอบถ้าตอบแบบสั้นๆเลยนะครับไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าในประมวลกฎหมายพระราชมาตราหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับในเรื่องของการมั่นและสินสอดเนี่ย การที่จะเรียกร้องเงินในค่าจัดการแต่งงานในค่าเตรียมงานแต่งงานเนี่ยจะต้องมีการมั่นก่อนนะครับการมั่นเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าการมั่นจะสมบูรณ์ต่อเมื่อฝ่ายชายนะครับได้ส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินอันเป็นของมั่นให้แก่หญิงเพื่อเป็นหลักฐานว่าจะสมรสกับหญิงนั้นเมื่อมั่นแล้วให้ของมั่นตกเป็นสิทธิ์แก่หญิงนะครับนี่เป็นมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับส่วนการเรียกค่าเสียหายเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้ามีการมั่นนะครับถ้าฝ่ายใดผิดสัญญามั่นเนี่ยให้ใช้ค่าทดแทนถ้าเป็นหญิงผิดสัญญามั่นให้คืนของมั่นแก่ชายส่วนมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ยบอกว่าการเรียกค่าทดแทนเนี่ยเรียกได้นะครับแต่ต้องมีการมั่นกันก่อนคือค่าทดแทนจากชื่อเสียงนะครับค่าทดแทนในฐานะที่ว่าต้องเตรียมการสมรสนะฮะได้เสียค่าใช้จ่ายในการเตรียมการสมรสคือเตรียมการพิธีจัดงานแต่งได้เสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินต้องขายทรัพย์สินอะไรไปบ้างอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกค่าเสียหายจากคนที่เป็นฝ่ายไม่มาจัดพิธีแต่งงานได้นะครับ ฉะนั้นครับเราจะเห็นแล้วนะครับว่าการมั่นนะฮะจะ ตรงต้องมีการมั่นก่อนนะครับถ้าเราไปจัดงานแต่งเลยเลยที่ไม่มีการมั่นเนี่ย ไม่มีการให้สินสอดนะครับ ตามกฎหมายนะเราจะเรียกร้องค่าเสียหายจากฝ่ายชายไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีการให้ของมั่นฉะนั้นวิธีการให้ของมั่นแบบง่ายๆเนี่ยกฎหมายใช้คำว่า ฝ่ายชายส่งมอบให้แก่หญิงนะครับฝ่ายชายถ้าสมมุติว่าซื้อแหวน มาหนึ่งวงแหวนทองคำหนึ่งวงนะครับก็อาจจะเอาแหวนทองคำเนี่ยส่งมอบให้กับหญิงโดยอาจจะมีสักขีพยานเป็นพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นของมั่นแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องจัดพิธีมั่นใหญ่โตเอาแค่ของมั่นมาอย่างชิ้นเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นการมั่นแล้วฉะนั้นถ้าชาย จัดนะฮะหรือรับรองให้ถ้อยคำว่าจะมีการจัดงานแต่งเนี่ย มีการเชิญแขกมีการระบุในการ์ดแต่งงานในการการ์ดเชิญจากผู้ใหญ่ไว้เยอะเนี่ยถ้าเกิดไม่จัดเนี่ยมันเสียชื่อเสียงเนี่ยหญิงก็ฟ้องชายได้แต่ถ้ายังไม่มีการมอบของมั่นเนี่ยก็จะฟ้องไม่ได้นะครับ แต่ไม่ว่ากรณีใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการมั่นหรือ อาการให้สินสอดเนี่ย ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายเนี่ยจะบังคับหรือฟ้องให้เขาไปจดทะเบียนสมรสไม่ได้นะครับ ได้แต่เพียงเรียกค่าเสียหายนะครับเพราะการจดทะเบียนสมรสเนี่ยเป็นความสมัครใจนะครับเราจะไปฟ้องบังคับบอกมีการมั่นแล้วนะครับมีการให้สินสอดแล้วจะขอให้ไปแต่งงานจะขอให้ไปจดทะเบียนสมรสนะครับไม่ได้นะครับก็ มีอีกประการหนึ่งคือ ถ้าให้ของมั่นหลังจดทะเบียนสมรสเนี่ยเขาไม่ได้เรียกของมั่นนะครับเขาเรียกว่าให้โดยเสน่หานะครับถ้าเราเอาของมั่นไปให้เขาหลังจดทะเบียนสมรสจะเรียกร้องฟ้องร้องให้แต่งงานไม่ได้เพราะคุณสมรสกันแล้วการมั่นเนี่ยมันต้องทำก่อนสมรสเท่านั้นนะครับก็จบนะครับในตอนที่หกร้อย หกนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่หกร้อยหกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธ์นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ